สวัสดีครับผมปิ๊กเฉลิมพลนะครับกับเพจ Sale Land House YouTube Sale Land House นะครับวันนี้มาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าอยู่ ใกล้กับตึก พิษณุโลกทาวเวอร์เลยนะครับอยู่แล้วก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินล็อกเล็กๆนะครับล็อกเล็กๆไว้สำหรับสร้างบ้านเนาะ ก็ เข้ามาทางเซเว่นชุมชนบ้านคลองนะครับเซเว่นชุมชนบ้านคลองที่ เลยมาจาก สี่แยกบ้านคลองนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็มาเจอเซเว่นชุมชนบ้านคลองแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับแล้วก็จะอยู่ซอยแรกเลยนะครับอยู่กับติดกับตึกพิษณุโลกทาวเวอร์นะครับแล้วก็อยู่ ด้านหลังเนี่ยเห็นหลังคาสีเหลืองเขียวเนี่ยเป็น ขนส่งจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นขนส่งเก่าเนาะ เป็น ขนส่งที่ทำใบขับขี่อ่ะ ก่อนถึงเซ็นทรัลบ้านคลองนะครับ
Okay.
ที่ดินแปลงนี้ มีเนื้อที่58ตารางวานะครับ1ล็อกมี58ตารางวาแต่ทีเนี้ยเจ้าของอ่ะ มันแบ่งเป็น2โฉนดนะครับมันแบ่งเป็น2โฉนดก็คือเป็นโฉนด เนี่ยติดกันเลยขวาซ้ายโฉนดละ58ตารางวานะครับก็คือเนื้อที่2โฉนดเนี่ย รวมกันได้116ตารางวาพอดีเลยนะครับก็ประมาณ1งาน16ตารางวานะครับเนี่ยจากนี่เลยจากต้นมะขามเนี่ย ต้นมะขามนี่ถึง มุมแยกนี้เลยเป็นตอนนี้จะเป็นคอนกรีตหมดเลยนะครับเป็นที่ ที่สำหรับอยู่ในเมืองเนาะติดกับนี่เลยครับบ้านแอดวัน บ้านแอดวันนะครับเป็นห้องพักรายวันเนาะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ1โฉนด1โฉนดนี้นะครับต้องบอกว่าหน้ากว้างของ1ใบเนาะ12เมตรนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ย23เมตรนะครับ ด้านข้างขวาซ้าย23เมตรนะครับ หน้ากว้างก็12เมตรนะครับ1ใบ นะครับก็มีเนื้อที่ต่อ1โฉนดเนี่ย58ตารางวา แต่เจ้าของเนี่ยมี2โฉนดติดกันเลยก็คือ เป็น1งานนะครับ1งาน16ตารางวานะครับเป็นแบ่งครึ่งใบแบบนี้ น่าสนใจนะครับอยู่ห่างเซ็นทรัล พิษณุโลก2กิโลนะครับแล้วก็เซเว่น
Okay.
ทางปากทางเข้ามาเนี่ย250เมตรนะครับแล้วก็ อยู่ตรงข้ามห้องพักรายวันแอดวันนะครับ หาไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักหมุด Google Map ไปให้นะครับปักหมุด Google Map ไปให้นะครับถ้าหากใครสนใจในราคา โฉนดละ1ล้านบาทนะครับ58ตารางวา1ล้านบาทนะครับ2โฉนดก็2ล้านบาทนะครับถ้าหากใครสนใจ เป็น เจ้าของนะครับเจ้าของแปลงนี้เนาะไว้สร้างบ้านไว้เป็นที่พักที่อยู่อาศัยเนาะ สามารถ สนใจสามารถติดต่อได้นะครับตอนนี้รถมานะครับเดี๋ยวไปดูภาพประกอบในโดรนเนาะในโดรนแล้วก็ จะเห็นพื้นที่ของแปลงนี้เนาะว่ารอบๆด้านข้างเนี่ยมัน มีอะไรยังไงบ้างเนาะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ